เอาดิ
ZOHAN แล้วเราจะยิงกันทำไมในเมื่อมันเยอะอะ
เฮ้ยมึงอะไรอ่ะมึงพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะมึงกลัวเหรอ
กูไม่ได้กลัว
คือมึงกลัวใช่ไหม โดนไอ้ที่นี่ฆ่าอีกแล้วเรื่องก็กากเลยอ่ะ ให้เม็ดเดียวด้วย
มันลุมกูมันลุมกูมึงเห็นปะมันลุมกูเนี่ยมาสามตัวมึงแหกตาดูดิ
ไม่เมื่อกี้มันมาตัวเดียวตัวแรกก่อนเลยมันยิงเม็ดเดียวกูเห็น คือที่กูลงไปเห็นชื่อ XKJ ก็ดิ้นหมดเลยไม่เอาจริง ของ ตอนนั้นเหมือนกูดูจอใครสักคนอ่ะปืนมันสนามยิงมันดีดลงด้วยไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ดีดนะถ้าอยากมันไม่ดีดกลับนะ โอ้กูยังคม โอ้ยควายนั่นไม่เชื่อกูจริงเลย เอ้ากูตามอยู่จริงตัวฮา
Double kill.
มาดิ เรียกตัวฮามันพังแล้ว
แรมทิ้งปืนมาเลยปืนมันกากเหรอ เฮ้ย
ไปหัวตัวไม่ตายวะ
เฮ้ยลั่นเร็วเกินยี่ปืนอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยZOHAN อูตา
อะไรเอา 190มายิงอยู่ตัวเดียวอะไรครับเนี่ย
เอ้า โอ้
อ้าวอะไรเนี่ยเริ่ม
โอ้ยน่าเบื่อ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กดอกเด ไม่มีของแข่งปืนใส่เหรอวะ
Come get some.
เดี๋ยวเรียกพวกมาแล้วเหี้ยเหลืองกูจำชื่อเหลืองได้ที่มึงยิงมาตายเมื่อกี้ ตายแน่ มาปิดตำนานมึง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันจุกดีจัด เช่นนัดสุดท้ายพอดี มึงให้กูโชว์ไหมว่ากูใช้เมาส์อะไรอ่ะ
อะไรนะ
มึงให้กูโชว์ไหมว่ากูใช้เมาส์อะไรลั่นวาโลอ่ะ
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
เรื่องเมาส์เสือกูหรอกแม่
เหี้ยตั้งโรคจิตอะไรขนาดนี้วะ
ไม่เก็บของดีไงเมื่อกี้กู ได้นะไอ้สัสเปิดมา นี่อะไรวะ
เวียดมึงลงเหรออ่ะ
ยิงได้มา
กัญชาโคตรดีเลยอ่ะเฮ้ย
จะเล่นเลยที่แม่งใส่หัว58ไง
เป็นกัญชาของแท้จัดอะ
มันเล่นไม่ขึ้นเลย อย่างช่วย แต่เลยที่นี่มีของจะได้
กูกำลังจะเปลี่ยนปืนนะมันไม่ได้อะ
โอเค ตัวไก่ยิงไว
Headshot!